ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินา <laughs> ทำไมกูต้องนายาวขนาดนั้นด้วย วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมนะผมกิจกรรมใหม่ครับผมปีอะไรนะ <laughs> กูลืมชื่ออีกแล้วไอ้ชื่อมันแบบซ้ำๆกันHero and the Best เหรอโอ้เดี๋ยวมี Hero Royal Hero Hero of the Best อะไรนะ Hero of the Team of the อะไรมันวนกันบนสู้รถเต่งไปหมดเลยจำไม่ค่อยได้ครับผมโอเค Hero and the Best นะกิจกรรมใหม่เพิ่งมาสดสดร้อนๆครับผมสดสดร้อนๆเลยนะโอเคอันนี้ก็น่าจะเลือกรางวัลอัญมณีก็คือแบบว่าอยากได้อะไรมากที่สุดใช่ไหมมันแน่นอนอยู่แล้วครับของมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นไอคอนครับผมนะโอเคก็กิจกรรมก็ รูปแบบเดิมครับตอนนี้เล่นจนคล่องแล้วกู เล่นจนคล่องแล้วโอเคก็จะมีไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตานี่เอามาแลกอ๋ออัญมณีที่5เชื่อกูอันนี้อัญมณีที่1 2 3มันจะได้ง่ายอัญมณีที่4จะได้กลางๆครับอัญมณีที่5แม่งโคตรยากเชื่อกูปะกูค่อนข้างมั่นใจเลยแม่งโคตรยากแม่งยากเหี้ยๆแน่นอนโอเคแล้วก็มีของรางวัลถ้าแลกครบนู่นนี่นั่นเราจะได้อันนี้มาเปิดแล้วก็ใช้แต้มเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะโอเค ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผมอันนี้ผมมาแบบยังไม่ได้ดูเลยนะไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยว่าตัวไหนแพงตัวไหนถูกปีนี้ตัวอะไรเด่นตัวอะไรดังตอนนี้ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเรามาสุยกันแบบคนไม่รู้เลยแล้วกันครับผมโอเคเดี๋ยวเราแลกมาก่อนเลยครับผมเหมือนเดิมครับผม 5,000 บาทเน้นๆไปเน้นๆไปปี AHL อะไรนะ LH อะไรสักอย่าง ใช่ไหม PLH ใช่ไหมเมื่อคลิปก่อนหน้า ก็เติมไป 5,000 ครับคลิปนี้อีก 5,000 บาทครับหลอมๆไปหลอมๆไป แลกเปลี่ยน yes ยืนยันการแลกโอเคยืนยัน เย่ยืนยันยืนยัน มอนเอ้ยมีของแถมอะไรไหมเนี่ยกูลืมดูอีกแล้วไอ้สัตว์ มีปะเนี่ยของแถม 30% อะไรมีไหมไม่มีนะโอเคไม่มีครับผมเรากดรับรางวัลตรงนี้ก่อนเลยครับมา โอเคอันนี้ อะไรอะ90อ๋อ90ขึ้นโอเค อันนี้ LH อันนี้อุ้ยท็อปดาร์ฟ30บวก3มาเจ๋งเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ครับ LH บวก3โอเค ของเราได้อันนี้ใช่ไหมเราก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ Ruby กับ Pink ใช่ไหม Pink Gold กับ Ruby เหรอเดี๋ยวนะต่างกันไงวะ อ๋อก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ มี200เราต้องกด200ก่อนครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันครับเราต้องกดทีเดียว200ก่อนครับถือว่าเป็นธรรมเนียมของช่องนะ ไอคอนมาเลยก็ได้นะไอคอนมาเลยก็ได้ครับ ทีเดียวเลย200ทีเดียวเลย 2,000 บาทหายวับไปกับตาครับ ไอคอนทีเถอะไม่ได้เปิดนานแล้ว ไอคอนไอคอน จัดไป ฮึบ โอ้ดูสีแล้วไม่น่าไอคอนแล้วล่ะ โอ้โห LH 30บวก3โอ้โห150 ล้านโอ้โห หนักนะเนี่ยอันนี้หนักนะครับ ได้ตาเฮียนั่นมา4อัน โอ้โหอันนี้หนักเหมือนกันครับ 1,000 M เราไม่ได้เลยครับ ได้ตาเฮียนี่มา4อันครับ อันนี้คือเราต้องรับอันที่5อย่างเดียวป่ะผมยังไม่กล้ากดว่ะกลัวกดอันที่4แล้วแม่งหายครับเดี๋ยวรอเต็มอันที่5แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดแล้วกันหรือกดได้วะไม่รู้วะไอ้เหี้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันกันเหนียวครับ ขอ100 ครั้งสักทีหนึ่งแล้วกัน ขอ100 ครั้งดูดิ100 ครั้งดูดิไม่ได้กดนานแล้วครับ100 ครั้งขอสักทีแล้วกัน แม่ โอ้โหแสงอย่างนี้ แสงอย่างนี้มัน โอ้โห50บวก3มันไอ้เหี้ยเนี่ยออกยากแน่นอนครับ ออกยากแน่นอนครับ ทีละ10 ครั้ง20 ดวงทีละ10 ครั้งครับหรืออันนี้ทีละ10ดีวะ อันนี้แล้วกัน20ทีละ10 ครั้งครับไป โอ้โห ถ้าได้ไอคอนมันน่าจะซองแสงสีอื่นนะดูทรงแล้ว ไป โอ้โห ขอไอตานั่นนะขอตาสีฟ้าโอ้โห ไป โอ้โหอันสุดท้ายนี้ออกยากเหี้ยๆเลยครับขอตาสีฟ้าไปโอ้ จะร้องไหมเนี่ยกูไป โอ้ย มันเจ็บช้ำ โอ้ หนัก หนักหนาสาหัส โอเค กลับมาที่อันนี้100 ครั้งครับเหลือ116อันใช่ไหมอันนี้100 ครั้งไป สัตว์เอ้ยเอาหน่อยตาสีฟ้า กูว่าแล้วไอเวน กูว่าแล้วอันสุดท้ายแม่งยากแค่เหี้ย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้สัตว์10 ครั้ง อันสุดท้ายแม่งยากแค่เหี้ย กูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้วแม่งยากแค่เหี้ย สัตว์เอ้ยกูว่าแล้วยากเหี้ยแม่ง อันแรกนี่มารัวๆเลยนะไอ้เหี้ยอันแรกมาทีเดียวเราเปิด200อันแรกมา4อันนะหลังจากนั้นอีก300กว่าแต้มเราไม่ได้เลยสักอันครับโอเคแต้มหมดครับ ขาดอยู่อันนึงใช่ไหม เดี๋ยวอาจจะมีอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีอีกครั้งหนึ่งอาจจะมาแบบ เอ้ยเย้ยแม่งขาดอีกอันเดียวมึงเชื่อกูว่าอีก 5,000 นะถึงจะได้ครับ <laughs> ขาดอีกอันเดียวโอเคโอเคเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับที่เราได้มาทั้งหมดนะไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปเปิดครับโอเคครับผมเมื่อกี้ก็ทำการเปิดเงินมานะเปิดเงินได้ทั้งหมดตอนแรกเรามีอยู่ 13,000 ล้านตอนนี้มี 21 ก็ 8,000M 8,000M ครับสำหรับเงินนะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูแพ็คนักเตะกันไอ้พวก อันนี้ผมไม่เปิดแล้วกันนะ90โหมันเยอะแท้วะ <laughs> ไอ้90เดี๋ยวเราไอ้พวกคลาสปีนี่ อันนี้หน่อยแล้วกันอันนี้มันมีแค่3ปีอะเนาะอันนี้น่าเปิดนะ2อันนี้น่าเปิดครับ ไอปี Hot LH BOE 2อันนี้มันมีแค่3ปีเดี๋ยวเราเปิด2อันนี้ด้วยก็ได้นะ โอเคมาเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันครับไป ตั้ง34ใบในเฮีย เปิดไปขำๆเดี๋ยวดูถ้าแนวโน้มไม่ดีก็เดี๋ยวไม่ข้ามแล้วกันครับ LH มาเบอร์4เบลเยียมแฟร์ดองเก้นแน่เลยสัตว์ ใช่ไหมกอมปานีหนักกว่าแฟร์ดองเก้นอีกไม่ดูแนวโน้มแล้วไม่ค่อยน่าได้เรื่องเท่าไหร่วะ เย้ย <laughs> ไหนก็เปิดแล้วเปิดให้หมดไป เย้ยเว้ย เอามา BOE มา เดนมาร์กอีริกเซนใครวะเดลานี่โอ้โหหนักเลยสัตว์ กูตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวกูข้ามแล้วกัน <laughs> โอเคไหนเปิดแล้วเปิดอันนี้ให้หมดแล้วกันครับตอนแรกว่าจะเปิดไอ้90ด้วยเบอร์11เดนมาร์ก มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยโอ้โห RB ด้วยใครวะเนี่ยโอ้โห โอเค อีก4ใบไปแล้วเดี๋ยวข้ามเลยเอ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกนะกระตุกเล็กน้อยนะครับ อ๋อผมเปิด2โปรแกรมอยู่ PK เบลเยียมคูตัว แน่นอน กี่ตัง โอเค290ล้านโอเคงั้นข้ามเลยแล้วกัน LH 90 90บวกเฉพาะ LH ครับ9ตัวครับไป วิ่งมาเบอร์10ฮอลแลนด์เหรอกุลลิต แพงอยู่นะแพงอยู่ปะโอ้ยแพงก็เยี่ยละ281ล้านไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคมาใบนี้แล้วกัน UCL Multi Class บวก1ถึงบวก5ยังไม่มี BOE นะมี19กับฮอตเหมือนเดิมก็ไปเปิดแม่งไปเลย9ชิ้นไปได้บวก5ก็ดีใจแล้วครับ ปีฮอตด้วยวิ่งมาเบอร์17อิตาลีใส่ปลอกข้อมือ ST Immobile ครับ บวก5ก็ยังดีนะ ยังดีครับ ไปวัดไปวาได้ นะ ถัดมาอันนี้85บวกโอ้โหเฮียนี้หนักกว่าเมื่อกี้อีกสัตว์85บวกบวก1ถึงบวก5หนักเลย โอเค DC สเปนเดียโก้ไคปีเก้ลามอสสักคนหนึ่งอะปีเก้ 210M เก็บไป ที่อันนี้ครับผม 90 บวกบวก2ถึงบวก4คละปี โอ้โห มันเยอะปีเหลือเกินว่ะ <laughs> มันเยอะปีเหลือเกิน เปิดแม่งไปเลยครับ เอ้ย LH ยังไง เบอร์ 9 เสื้ออุรุกวัย คาวาอี้ เอดิสัน คาวาอี้ บวก 3 ด้วยโหจัด มาบวก 4 ก็ไม่ได้นะ จอร์ดเบสด้วย โอเค อันนี้ต่อเหมือนเดิมครับ 92 บวก2ถึงบวก4นะจ๊ะ 6แพ็คไปเลย ไอ้ขอ LH แล้วกัน ขอ LH โอ้โห เชลซีมาเลยเบอร์ 5 อิตาลีจอร์จินโยครับ ลูกรักซาลีครับ บวก 4 นะจ๊ะ เรียบร้อย LH 94 บวกก่อนแล้วกันครับ กาก้าดร็อกบาร์มา come on ไป กาก้าดร็อกบาร์มา ไป come on วิ่งรองเท้าสีเขียวเบอร์ 10 สเปนใครเนี่ย ใครวะ โอ้โห เซตฟาเบกาสเรียบร้อย อันนี้ก่อนแล้วกัน UCL มันไม่เข้าพวกว่ะ บวก 5 ตอนนี้ยังเป็นใครฟานไดอยู่ว่าแพงสุด ฟานไดเหมือนเดิมครับไป ฟานไดบัปเป้ เมสซี่ ซาร่า ซอน อะไรพวกนี้นะ โอเค มา ไป เปิดเลย ลิเวอร์พูลมา ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลได้ลุ้นสุดแล้ว โอ้โห ไอสัตว์ โอ้โห โอ้โห เคลานาบาส โอ้โห สัตว์ โอ้ย 1,500 ล้าน 50 ล้านเลยเหรอ rate มันเยอะใช่ไหมยังดีวะ ก็ยังดีก็ยังดีเย้ยยังดียังดี LH คัด 30 ครับ ตอนนี้ใครแพงสุดวะไม่ได้ตามเลย โอเค ซีดานด็อกบา กาก้าโรนโดนะ2โดครับไป ซีดานด็อกบา กาก้า2โดไป come on ไป เร็วๆโอ้ยรองเท้าสีดำเฮ้ยเบอร์ 21 ปีโลเหรอเอ้ยก็พอได้นะ ก็พอได้ครับพอได้อยู่ อยากได้ตัวดีกว่านี้แต่ก็พอได้พอได้ปีโลครับปีโล ปีโลไปโอเคงั้นเอานี้ก่อนบวก3ถึงบวก5โอ้โหแม่งมีเป็น10คลาสโอ้โหไอ้เหี้ยมีโคตรเยอะไปกูเปิดไปเลยโอ้โหนึกว่าจะดีนึกว่าจะเทพไอ้เหี้ยแพ็คแม่งรวมเป็น10คลาสไอ้สัตว์ new gen อิตาลีผู้ใดวะนี่ CM ไผ่โอ้โหมันดันกูล่าข้ามเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาครับ กูจะได้ BOE บวก BOE มาหน่อยมาสีแดงมาหน่อยไป LH ก็ได้ไปไป บวก3ถึงบวก5ไป ไป BOE หน่อย BOE หน่อยสีแดงสีแดง โอ้โหปีฮอตไอสัตว์ โอ้โหฝรั่งเศส โอ้ RB หนักเลยเดอบูชีบวก3ด้วยโอ้โหหนัก LH 50บวก3ครับผมมา LH 50บวก3โอเคซีดานยังแพงอยู่นะซีดานมาทีเดียวว่า ซีดานนะมีอยู่ใช่ไหมซีดาน ซีดานอยู่ไหนวะ มีใช่ไหมเนี่ย มีปะวะ ชิบหายเอามีโอเค ไป มี2ชิ้นเหรอทีละชิ้นแล้วกันไปทีละชิ้นแล้วกันครับไป ไม่ค่อยได้เปิดทีละชิ้นเท่าไหร่ทีละชิ้นไป โอ้โหรองเท้าสีดำฟ้าลามอสไอสัตว์ไม่ใช่เบอร์4วารานไอสัตว์เฮ้ยวารานแพงไม่ใช่เหรอแพงปะ 1,540 ล้านก็โอเคก็โอเคครับก็โอเค วารานนะอีกใบหนึ่งไปโอ้โหแม่งวิ่ง101เลยครับ ใบหนึ่งไป โอ้โหรองเท้าดำเขียวใส่เสื้อรัดรูปเบอร์7ฝรั่งเศสกรีซมัน เรียบร้อยคิดมันเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห550 ล้านครับ แอบเศร้าเลยนะเนี่ยกู โอเคมา LH น่าจะแพงกว่า BOE นะแต่เดี๋ยวเก็บ BOE ไว้สุดท้ายแล้วกันมา LH top 30บวก3ครับผม ซีดานด็อกบายยังไม่เคยเปิดได้เลยครับไปดาบ30บวก3 come on เฮ้ยรองเท้าสีเฮ้ยตัวค้ำๆหน่อยบราซิลโรนัลดินโญ่ เท่าไหร่เอ่ยแพงอยู่นะใช่ไหม 1,210 ล้าน จบละ <laughs> ก็พอได้แหละก็พอได้แหละมันก็แต่มันไม่ดีอ่ะมันอยากได้ดีกว่านี้ครับ มา สุดท้ายครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับ BOE บวก3แฮร์รี่เคนเดปายวานไดเหมือนเดิมวานไดนี่มึงจะ top ทุกปีเลยไม่ได้นะครับไอ้เหี้ย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันครับผมขอลั่นๆหน่อยนะจ๊ะขอลั่นๆหน่อยนะครับการีน่าครับผมขอลั่นๆหน่อยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับผมอย่าฝากกดติดตามช่องกอราอิอิหน่อยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราน่าจะได้มาแก้มือแหละเพราะผมอยากได้ไอคอนครับโอเค BOE 30บวก3จัดไป Come on Come on ใครวะเนี่ยเบอร์10โอ้โห โอ้โหชาก้าเหรอ โอ้โห โอ้ ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม